สวัสดีครับ บุญมีกินข้าวโชว์อีกแล้วครับ แต่ชาตูนมาก่อกวนครับอุ้ยชาตูนชาตูนเดินปิดกล้อง คนสวยของเราเดินปิดกล้อง วันนี้ไม่ให้นอนกินแบบนี้นะคะแม่กิ่งให้นอนกินแบบนี้นะ อร่อยไหมลูก ทำไมวันนี้แสงมืดๆอ่ะลูกฮะ ชาตูน ชาตูนอยากกินค่ะอยากกินกับน้องอยากกินกับพี่สิ กินจะหมดชามแล้วนะคะอันนี้ทำให้เต็มชามเหมือนเดิมนะคะ ทำให้เต็มชามเหมือนเดิมนะเก่งมากๆเลย สงสัยเขาจะชอบอาหารตัวนี้ค่ะสงสัยเขาจะชอบอาหารตัวนี้เนาะ เพราะว่า อาหารพอเขาได้กลิ่นแม่กิ่งเทอาหารตัวนี้เขาจะร้องเลยนะคะร้องเรียกแม่ แต่ว่ามันก็มีกลิ่นหอมอยู่ค่ะมีกลิ่นหอมอยู่เนาะ อร่อยใช่ไหมลูก ฮะ อร่อยใช่ไหมครับ เสียงดังนะคะกินเสียงดัง แม่แม่เลยนะคะเรียกแม่เมื่อกี้นี้เนาะ อร่อยเลยครับ อร่อยมากๆเลยครับ กินค่อนชามแล้วนะคะกินค่อนชามแล้วนะพอเอาให้กินแบบจุ๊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 บใหญ่เลยอร่อยมากๆ เก่งขึ้นทุกวันค่ะเก่งขึ้นทุกวันสำหรับบุญมีของเรา อร่อยใช่ไหมลูก อร่อยครับขอบคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยครับที่สั่งอาหารอร่อยๆมาให้บุญมีกินครับ บุญมีจะเป็นเด็กดีครับ กินเยอะๆลูกกินเยอะๆ กินให้หมดนะวันนี้ต้องกินให้หมดนะคนเก่งนะ แต่ก่อนกินข้าวแม่กิ่งให้กินน้ำไปก่อนแล้วค่ะไม่รู้จะกินหมดชามป่ะแต่ก็คิดว่าน่าจะหมดนะคะเพราะว่า มันก็ค่อนแล้วเนาะ อร่อยอร่อย อร่อยจริงๆเลยครับ ถุงทองกับสตูลก็เข้ามาตามเคยนะคะเข้ามาตามเคยสตูลแล้วแม่เอาอาหารให้หนูกินนะหนูกินหรือยังลูก ฮะ แม่เอาอาหารให้หนูกินหนูกินยังคะคนสวย นอนดูนะคะเพราะว่าแม่กิ่งเปิดประตูให้แล้วแม่กิ่งก็เลยเอาตะแกรงมากั้นไว้เขาก็เลยนั่งสามารถนั่งชมนกชมวิวได้ค่ะ นั่งชมรถชมอะไรได้เนาะ ตอนแรกก็ ไม่ทันได้นึกก็ไม่ได้ไปซื้อตะแกรงมาใส่ พอไปซื้อตะแกรงมาใส่แล้วค่อยยังชั่วหน่อยก็สามารถเปิดประตูได้ เวลาวันไหนที่อากาศไม่ร้อนมากที่เราแบบว่าไม่ได้เปิดแอร์ค่ะ อร่อยครับ พ่อแม่เห็นแล้วชื่นใจนะลูกนะ เห็นแล้วชื่นใจเมื่อวานนี้หนูรู้ว่าแม่ บ้านหมุนใช่ไหมลูก หนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมกินเองครับแม่ครับแม่ไม่ต้องป้อนครับ กินไปลูกไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องสนใจ ไป เสียงรถนะคะ เขายังนั่งประคองตัวไม่ค่อยได้นะคะแม่กิ่งก็ต้องจับไว้เนาะ ต้องจับประคองเขาไว้ค่ะ แต่เดี๋ยวจะค่อยๆฝึกค่ะเพราะว่าตอนที่เห็นเขาอยู่ที่โรงพยาบาลอ่ะเขานั่งเองได้ นั่งเองได้นานอยู่เหมือนกันนั่งแบบว่าไม่ต้องมีอะไรพิงค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะค่อยๆฝึกเขาให้เขาแบบว่าพยุงตัวแบบว่าพิงเองได้ เอามือกางออกมาเอามือกางออกมาเอามือกางออกมาแค่แม่แค่จับมือให้กางออกมา หนูจะได้พยุงตัวได้ไงลูก เสียงแม่ทองมาเรียก แม่ทองมาตอนนี้ให้ออกมาข้างนอกก็ติดใจนะคะติดใจ อยากจะออกอย่างเดียว <coughs> ออกมาห้องทำงานเนี่ยค่ะ แต่ละคนพอได้ออกมาก็ติดใจอยากจะออกมาอีก บุญมีกินข้าวโชว์ครับ เก่งมากๆเลยครับ เหลืออีกนิดนึงแล้วนะคะเหลืออีกนิดนึงแล้ว กินให้หมดนะลูก กินให้หมดนะอีกนิดเดียวเอง คนเก่งของแม่ น่าจะหมดนะคะน่าจะหมด เพราะว่าเหลือค่อนๆถ้วยละ บุญมีกินจะหมดแล้วครับ ดูนะคะแม่กิ่งให้ดู เก่งมากๆเลยจะหมดแล้วค่ะ ถึงขนาดจะเลียถ้วยแล้วค่ะจะเลียถ้วยแล้ว แล้วก็นอนกินเองด้วยนะคะนอนกินเองด้วยแม่ไม่ต้องจับแล้ว ก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆฝึกเข้าไปค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันนี้มีเวลาแม่กิ่งจะให้เขานั่งรถเข็นดูนะคะ เดี๋ยวให้เขานั่งรถเข็นดูเนาะ หรืออาจจะหลังกินข้าวเนี่ยค่ะหลังกินข้าวแล้วนั่งรถเข็นดูเดี๋ยวยังไงก็คอยดูกันต่อไปนะคะกับความเก่งความน่ารักของเขาเนี่ยค่ะ เต็มถ้วยเลยนะคะเต็มถ้วยเลยนะวันนี้เหมือนกับเมื่อวานเลยนะคะ บอกคุณยายหมอสิลูกอาหารอร่อยครับคุณยาย อาหารที่คุณยายซื้อมาให้บุญมีมันอร่อยครับบุญมีก็เลยกินหมดถ้วยเลยครับ ขอบคุณนะครับที่เอ็นดูบุญมีครับ พ่อแม่เห็นแล้วก็ชื่นใจไปกับแม่กิ่งนะคะ ชื่นใจไปด้วยกันเนาะกับสิ่งที่เขาทำได้ขึ้นทุกวันค่ะ เดี๋ยวแม่เติมน้ำให้นะลูกนะเติมน้ำให้นะ